อู้ อู้ ตุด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 
ทำไมต้องร้องอู้ด้วย
อืมมันหลายไหม นี่ครับพี่น้อง โอ้ดูกุ้งวิ่งอะ
ไงเยอะไหม
โอ้สุดยอดเลยลุง ครับ
อยากเห็นสู้ซ่าไหม
นี่แหละนี่แหละของแท้ครับนี่
ครับสวัสดียามเย็นกับท่านผู้ชมช่องลุงจาทุกคนนะครับวันนี้ก็ลุงจาก็มาดักกุ้งเหมือนเดิมครับที่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล เนี่ยหมายลุงจาที่เคยได้ห้ากิโลตอนนี้ เขายึดเป็นที่ดันกุ้งแล้วครับ เลยต้องหาหมายใหม่ โน่นครับ ว่าจะลงไปลึกๆฝั่งโน้น แนวป่าป่านะส่วนใหญ่ก็จะดันไม่ถึงครับ โอเคครับเดี๋ยวไป ดักกันครับ วันนี้ ก็ใช้เหยื่อ หวานปลาดุกเม็ดใหญ่นะครับ กับเหยื่อเก่า ที่ลุงนินจาหยุดหยุดสองสามวัน เหยื่อแห้งหมดแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดักกันครับดักกุ้งกัน ไปครับ นี่ครับวันนี้ ข้ามฝั่งมาแล้วก็ จะดัก แบบง่ายๆครับวันนี้ หมายใหม่ วางไปเลย เดี๋ยววางอีกหนึ่งชุด ครับเดี๋ยว เอาขึ้นมาหน่อยจมไป ไม่ถึงพื้นเลยโอเคครับ ฝั่งนี้ สักหนึ่งชุด โอเคครับ ย้ายดีกว่า ตรงนี้ ตรงนี้โล่งกว่า ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันวันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวลุงนินจาขอตัวไปดักกุ้งก่อน เดี๋ยวจะดักยาวไปฝั่งนี้เลย ครับผม ครับ สวัสดียามเช้ากับท่านผู้ชมช่องลุงนินจาทุกคนนะครับ วันนี้ก็ มาเก็บกุ้งครับเก็บมุ้งดักกุ้ง ดักไปฝั่งนู้นเลยครับ มองเห็นหรือเปล่า นู่นครับ ฝั่งนี้ก็ดันกุ้งครับ ก็เลย ต้องย้ายไปไกลๆแล้วก็มุ้งมันชอบหายด้วยแหละ ตอนหยุดเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ
อะไรนะลุง
ดูดิกุ้งออกอีกแล้ว
ครับผม
โอ้โห คิดว่าแน่นไหม
อะไรแน่น
เอ้ยกุ้งลุงดักเนี่ยมันแน่นก็อยู่แล้วแหละ
โอ้
โอ้โหดูหอย
หอยด้วยครับนี่ครับ กุ้งก็เยอะครับนี่ โอ้หมาตั้งแต่หลังแรกเลยครับนี่ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลุงเทให้ดูนะครับผม นี่ครับนี่ เทยังไงนี่ครับลุง
เทไม่ได้เฮ้ยทำไมวันนี้พูดไทยวะ
โอ้โห ครับอยากอยากเป็นเด็กเทพ
อยากจะเป็นเด็กเทพแปลก
<laughs> เอาเทยังไงนี่ครับนี่ โอ้ยนี่ครับนี่หมานหมานครับนี่หมานคือเก่าครับพี่น้องโอ้ยหัวไทยบ่แข็งครับนี่ ครับ ครับไปรุ่นหลังต่อไปเลยครับผม ครับเดี๋ยวให้ลุงเอาหอยออกกันครับนี่เดี๋ยวมาสินักครับนักคนถือครับนี่ ครับ หอยก็หอยเฮากระถิ่มลงน้ำนะครับนี่เขาไม่ได้วางข้างบกครับ เพื่อคน
วันนี้ทำไมไม่เอาหอย
ไม่ไม่เอาไม่เอา กินหอยเบื่อแล้ว ครับเก็บไว้ครับนี่เผื่อคนเขามางม นี่ครับพี่น้องบอกไทยบ่แข็งครับบอกอีสานให้เก้าดีกว่า นี่ครับรุ่นหลังต่อไปของลุงนินจาครับเนี่ย
ดำเหลือเกินมีกุ้งให้ไหมเนาะ
มีให้ไหมมีให้อยู่อุ้ยพูดนะครับ แต่ไม่หนาลุงนะ
ไม่หนาไม่หนาตรงนี้ก็น่าจะดันกุ้งเพราะน้ำก็ขุ่น
นี่ครับ น้ำขุ่นน้ำขุ่น ครับเดี๋ยวให้ลุงเท นี่ครับ หอยแล้วก็ทิ้งลงนี่ครับแล้วก็มาดักเหมือนเดิมมันก็เข้าเหมือนเดิมครับ นี่ครับ อ่ะเทเลยครับลุง นี่ครับ ไม่ค่อยหนาหลังนี้เนาะ นี่ครับ ไปครับ ไปลุ้นหลังต่อไปกันครับผม โอ้ดักกุ้งอะไรเนี่ยลุง มันเป็นแนวอย่างเงี้ยอย่างก็ยืนเข้าแถวรถของชาติเลย เอางี้เหรอ
คิดว่าแน่นไหมเนี่ย
ไม่แน่ใจอะ
เออ
ทำไมมันไม่จมพื้นอะ
โอ้ไม่จมรูเลยใช่ไหมรอตรงนี้เออมันแน่นอยู่แล้วแหละ
ใช่ อู้ย ตัวใหญ่เนาะ ครับเดี๋ยวให้ลุงเทดูครับ นี่ครับพี่น้อง อืม นะครับ โอ้ โห บ่จักหลังกระลายแล้วครับนี่ครับพี่น้อง พูดละ
หลังที่สาม
หลังที่สามพูดละครับบักลายนึงครับผม ไปครับรุ่นหลังต่อไปครับผม เดี๋ยวขอหอยออกกันนะครับ นี่ครับ รุ่นหลังต่อไปครับ
กุ้งซ่า
โอ้ มันมันมันไม่มีเสียงแต่มันเข้าเยอะอยู่ลุงเนาะ ครับเดี๋ยวลุงเท่บ้างครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย นี่ครับรุ่นหลังต่อไปครับผม นี่ครับพี่น้อง อืม หมดแล้วครับกุ้งเห็นปะ นี่ครับพี่น้องหลังเมื่อกี้ครับ นี่ลุงเท่เบิ้งนะครับ ได้อย่างงี้สิบหลังยี่สิบหลังก็พอแล้วนี่
นะ
ครับ
คิดอะไรง่ายๆเราให้มีสัก สามสิบหลังอ่ะสามสิบหลังในหลังละขีดก็พอวันละสามโล
นี่ครับ
ถ้าขายก็โลละร้อยห้าสิบ ถ้าไม่แปรรูปนะ
ใช่
ก็ได้แล้ววันสี่ร้อยห้าสิบทำงานสองชั่วโมงจะ อะไรเยอะแยะเนาะ
ใช่ นี่ครับนะครับรุ่นหลังต่อไปครับผม นี่ครับ ชอบจริงเนาะในป่านี่เนาะ
ทำไมมันเอียงขนาดนี้วะ
แล้วก็บ่นว่า ขี้เกียจซ่อม
ทำไมมันเอียงขนาดนี้ วางยังไง
คนเมาวางหรือเปล่าเมาหรือเปล่าวันนะ
โอ
โอ้้
เอียงก็เข้าเว้ย
พูดแล้วครับ เอียงก็เข้าเอียงก็เข้าอ่าเทเทเท
อันนี้คือฟุก
<laughs> ครับ นี่ครับ เอียงนะนี่พี่น้องโอ้ย จวดเดียวเลยแม่ตะกี้ไหมทายประทันเลย
อืม
นะครับ ลายแล้วครับนี่ ไปครับรุ่นหลังต่อไปของลุงนินจาครับผม เดี๋ยวนั่งรอฟังเสียงนี้นะ
เก็บไปเริ่มมีเสียงแล้ว
โอ้โหเสียงไหม เป็นไงบ้าง
หอยเยอะจัด
กุ้งเยอะไหม
กุ้งก็พอได้อยู่
นี่ครับกุ้งก็พอได้ครับเนี่ย เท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  โอ้อะไรเนี่ยเป็นกอบเป็นกำนึกว่ากุ้ง หอยแล้วเนี่ย
หอยลุงชอบหอยอยู่แล้ว
เออลุง ลุงนินจาชอบหอยแล้วเนี่ย
จับหอยแต่เช้ารู้สึกชื่นใจ
<laughs> นี่ครับ นี่พี่น้อง
ยังไม่หมดอ่ะ
นี่ยังไม่หมดอีกครับหอยเนี่ยไปเลย นี่ครับ จับหอยแต่เช้าลุงเนาะ
อย่างนั้นแหละ
นี่ครับ หลายครับนี่พี่น้อง ทั้งกุ้งทั้งหอยครับนี่ ไปครับรุ่นหลังต่อไปกันครับผม นี่ครับมารุ่นต่อฟังนี่ครับหลังจากเขาปลาตะกี้นี่ครับ ยังไงลุงมีไหม
น่าจะมี
โอ้ยนี่
ตัวเล็กมาก
ตัวเล็กมากเลยครับนี่แต่มันมีแต่กุ้งเนาะ ครับเดี๋ยวให้ลุงเทเดี๋ยวลุงเทเบิ่งครับ ครับพี่น้อง โอ้ย จวดลงอีกแล้ว ครับหลายเลยครับพี่น้องไม่หน่อยๆได้นี่ไปครับรุ่นหลังต่อไปครับผม ครับ โอ้ยโหนะครับ เห็นว่าพี่น้องมันแนมเห็นครับแสงมันเข้าหลายผดโหนะครับดากไหมโห ครับเดี๋ยวลุงเท่เบิ่งเด้อพี่น้อง ครับพี่น้อง เออ มานมานครับนี่ ไปครับรุ่นหลังต่อไปกันครับผม ดูผมว่าหลังนี้สู้แน่นอน เขย่าเขย่าเขย่าหน่อย เออหูเดียวครับพี่น้องเห็นบ่
เออ
หูเดียวปื๊ดกุ้งไหม เห็นลุงเท่เบิ้งพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห ร้อนกุ้งดิ นี่ครับ โลหนึ่งแล้วมั้งนี่ลุง
ได้แล้ว
นี่ครับไปครับรุ่นหลังต่อไปกันครับผม นี่ครับพี่น้อง รุ่นกันอีกหลังครับ มันมันต้องเขย่าด้วยลุง
เขย่าด้วยนะ
ใช่ครับ
ไหนโรย
นี่ พอมีตัวอยู่ครับนี่ดูตัวดูตัวหนะครับ มันครับพี่น้องเห็นบ่ยักยักษ์มันมันเบิดเลยครับในกุ้ง นี่ลุงเท่เบิ่งครับ นี่ครับพี่น้องโอ้ยเผื่อ ร้อนกุ้งดิ หมานคือเก่าครับนี่ ครับรุ่นหลังต่อไปครับผม นี่ครับพี่น้อง สู้ๆซ่าให้ดูหน่อย โอ้ เข้าอย่างนี้ทีหลังก็ดีลุงเนาะ
อืม ไม่ใช่แบบว่าสู้ชุดเดียวแล้วหาย
หายหายหมดแล้ว
<laughs> อันนี้โอเคติดทุกชุดอย่างเงี้ยดีแล้ว
นี่ลุงเทบ้างครับพี่น้อง
คือถ้ามันเข้าแบบนี้ แต่มันไม่เยอะจัดไม่สู้อย่างเงี้ยหมายความว่ากุ้งมีประมาณปริมาณประมาณเท่านี้ มันเข้าทุกชุดเนี่ยดีแล้ว ไอ้ที่เข้าแบบสู้หนึ่งชุดแล้วหายเนี่ยหมายความว่าเราฟุก
<laughs> นี่ครับ แต่ทุกวันนี้หาหมายยากลงเนาะ น้ำมันเริ่มลดแล้วเนาะคนก็เริ่มหากินเยอะเหมือนกัน
หมายมันหาไม่ยากแต่เรากลัวหายแค่นั้นแหละเราก็เลยต้องหาหมายที่มันคนลงมาเอายาก
ใช่ครับนี่ครับรุ่นหลังต่อไปครับผม นี่ครับ โอ้โหเสียงอะไรอ่ะ
กุ้งครับ
อุ้ยดูนะพี่น้อง ดูตูดดูตูด โอ้ โอ้โห
แน่นไหมล่ะ
แน่นนี่ครับนี่ เห็นลุงเทพบ้างครับพี่น้อง ครับพี่น้อง โอ้โห อุดโอ้ หลายแห้งเลยครับนี่พี่น้องไม่ได้หน่อยนะครับนี่เห็นในกล่องสิขึ้นหน่อยแต่ ของแท้นี่บักหลายเลยครับนี่ ไปครับดูหลังต่อไปครับผม ครับพี่น้อง โอ้ ขอบคุณนะครับพี่น้อง เห็นตูดอยากดูตูดอยากดูตูด นู่นนะครับ พี่น้อง หลายแห้งครับให้ลุงเท่เบิ้งครับพี่น้อง
เห็นที่ลุงบอกยังจำได้เมื่อกี้ที่ลุงบอก นะที่ว่าดูหมายตรงนี้ทำไมที่ลุง มาดักไว้ริมนี้ด้วย
มันเป็นป่า
อ่าแล้วมันมีน้ำลึก
ใช่มีน้ำลึกกุ้งก็ขึ้นมาฝั่ง
อ่าแต่พอถ้าเกิดว่าฝั่งโน้น
มันเป็นคลื่น
มันก็เข้าอ่า
คลื่นซัดมา
กุ้งมันจะเข้าแบบคลื่น
เดี๋ยวให้ลุงเทดูครับผมนี่เป็นความรู้เล็กน้อยครับนี่การดูหมาย ครับเดี๋ยวลุงเทดูนะครับผม นี่ครับพี่น้อง ทั้งหอยทั้งกุ้งเลยครับ อืม จวดลงอีกแล้วไม่ทันอีกแล้ว อู้ ครับพี่น้อง มาคือเก่าครับมือนี่ ไปครับรุ่นหลังต่อไปกันครับผม ครับพี่น้องรุ่นกันสองหลังสุดท้ายของลุงนินจานะครับพี่น้อง อู้ อู้ ตุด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 
ทำไมต้องร้องอู้ด้วย
อืมมันหลายไหม นี่ครับพี่น้อง
เนี่ยแหละ ถ้าดักติดแนวป่าเงี้ย ถ้าเกิดว่าเรามา ดักแบบจะกู้เร็วอ่ะถ้าดักสักสี่ห้าโมงสักสองทุ่มกู้ ยัดป่าเลย
กัดป่าใช่ไหม
อ่า แต่ถ้าเกิดว่า เราดักแล้วกู้เช้าเนี่ยห่างห่างป่ามาหน่อย ถ้างั้นหอยเชอรี่กัดมุ้งเราขาดหมด
ครับตอนเนื่องแล้วครับพี่น้อง อู้ดูกุ้งวิ่งไง
ไงเยอะไหม
โอ้สุดยอดเลยลุง
อยากเห็นสู้ซ่าไหมเนี่ย
นี่แหละนี่แหละของแท้ครับนี่ นะครับลูกหลังสุดท้ายของลุงนินจาครับผม
หลังนี้ หลังนี้ยังไงก็น่าจะติดปูติดหอย
มีปู
เชื่อไหม
ไม่ไม่เชื่อ
มันติดป่าเกิน
โอ้ คุณนะครับพี่น้อง คุณนะครับ
เห็นเห็นปูยัง
เห็นแล้ว โอ้โหกล้ามไหม ลุงลุงกล้างัดกับมันไหมเนี่ย
ไม่หรอก
โอ้ยอดครับเดี๋ยวลุงเทดูครับผม นี่ครับพี่น้อง โอ้โหปูตัวบักงามไหมครับผม กล้ามนี้ไงไหมครับ อันนี้ก็มีผลให้มุงขาได้ครับเป็นว่ามันหนีบไหมครับ
มุ้งไม่เท่าไหร่ถุงเหยื่อขาดทุกชุดถ้าเกิดปูเข้า
นี่ครับ กุ้งไหลนะครับพี่น้อง
นี่รวบรวบติดปูไปด้วยเพราะยาก
นี่ครับพี่น้อง ปื้อ เสร็จภารกิจครับเมื่อนี้ครับนี่พูดอะ หมานคือเก่าครับพี่น้องหมานคือเก่า ครับน่าจะโลสองโลแล้วเนาะ
ประมาณนั้นแหละ
ครับ
ตอนเย็นเนี่ย เย็นนี้เราจะดักยังไงอีกเราเราก็มาลองลองดู
ดูน้ำดูร่องเหรอ
ตรงนี้ก็ดักได้ มันน้ำลึกแล้ว ตรงนี้เห็นเห็นแนวตั้ง
ลุง ก่อนใส่ลุงจะเช็คตลอดใช่ไหมครับ
นั่นแหละก็ต้องเช็ค โอเคเดี๋ยว ก็ไปเช็คตอนเย็นเลยดีกว่า
อ่าปิดคลิปหน่อย
เพราะตอนนี้รู้สึกว่าแดดมันเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวลุงผิวดำ <laughs> นี่ครับ ผลงานวันนี้ ที่เขาเลือกหอยทิ้งไปบางส่วนครับเหลือสองสามชุดหลังที่ไม่ได้เลือก ก็ถือว่า น่าจะได้สักสองกิโลอยู่วันนี้
หมาคือเก่า
ก็มุ้งสิบกว่าชุด แค่สิบหกสิบเจ็ดชุดนะแบงค์เนาะ
ใช่ครับโอ้นี่
ก็ เนาะก็ฝากติดตามลุงนินจาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ดูวิธีดูลักษณะที่การดักของลุงนินจานะครับ ลุงนินจาก็ไม่รู้จะแนะนำกันยังไงก็คือหมายความว่าอ่าถ้าเราดูคลิปแล้วเราพยายามดูไปแนวทางของลุงนินจา ว่าในการดักตรงเนี้ย เพราะว่าแต่ละที่แต่ละหมายมันไม่เหมือนกัน แต่ตรงเนี้ยคือ อ่าฝั่งนี้เรา กระเถิบมาจากฝั่งโน้นที่ว่ามันติดดีๆ แล้วเราก็มา ดักครั้งแรกของวันนี้นะ แล้วก็เราก็ดูตามลักษณะ ที่เราเคยรู้กันไว้ว่าคือหนึ่งคือมีร่องน้ำลึก มีสันดักริมสันนี่เลย มีแนวคลื่นมา เราก็ดักที่มันแนวปะทะคลื่นเลย ก็วันนี้ก็ถือว่า ได้ทุกชุดนะครับ ครับฝากติดตามลุงนินจาไปยาวๆนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันครับ สวัสดีครับ